หน้าหนาวนานๆมาทีบรรยากาศดีขนาดนี้นะครับลุงแมวก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นเกมนอกบ้านกัน ปกตินะครับลุงแมวใช้จอพกพาตัวนี้นะ Skyworth ยี่สิบสี่ นิ้วรุ่น Follow Me ในห้องนะฮะส่วนใหญ่ก็ตามภาษาคนแก่นะครับผมอยากจะเห็นตัวหนังสือใหญ่ๆนะแต่ว่าก็อยากจะเล่นโหมดพกพาก็เลยยกมาตั้งไว้บนเตียงเป็นหลัก ไม่เคยเอาออกมาใช้นอกบ้านเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศมันดีมากนะก็เลยลอง set up ดู อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าประสบการณ์ที่ให้เนี่ยจะเป็นยังไงนะสู้แสงไหวไหมแล้วมันจะฟินหรือเปล่านะครับเล่นเกมนอกบ้านลุงแมวลองกับตัว Nintendo Switch สอง แล้วก็ตัว Xbox Ally X นะแล้วก็แน่นอนนะครับมันก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์ด้วยนะลุงแมวใช้ของ AverMedia เพราะว่าจะเล่นไปด้วยอัดไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้ของ CTech เป็นอะแดปเตอร์ไว้ต่อจากตัว Xbox Ally X นะครับก็ไม่ได้นั่งไกลครับจากชั้น สอง ก็ลงมาชั้นหนึ่งนะก็เอามานั่งที่ตัวชานบ้านระหว่าง set up นะครับคุณแม่ก็มานั่งแจมด้วยนะก็เลยถือโอกาสโฆษณาสักเล็กน้อยตัว Skyworth ตัวนี้นะครับมี Wi-Fi ในตัวนะแล้วก็เป็น Google ที วี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแอปให้โหลดนะพวก YouTube พวก Netflix นะครับพวก เอช บี โอ อะไรที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีอยู่แล้วแมวก็ลอง set up นะครับเริ่มจากตัว AverMedia นะเสียบกับตัว Nintendo Switch สอง จริงท่านผู้ชมใช้ดอก Nintendo Switch ปกติก็ได้นะ อย่างที่บอกลุงแมวแค่จะอัดไปด้วยนะครับเล่นไปด้วยก็เลยเอามา หมายถึงอัดคลิปเกมนะแล้วก็แน่นอนว่าต้องใช้ power bank ด้วยนะครับผมตัวจอเนี่ยไม่ต้องใช้ power bank นะเพราะว่ามีแบตเตอรี่ในตัว แต่ว่าตัวการ์ด capture นะครับที่เอาเสียบตัว Nintendo Switch สอง ไปสู่จอมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะก็เลยใช้ power bank เสริมนะครับซึ่งกินไฟไม่เยอะนะครับใช้ power bank ประมาณ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยก็อยู่ได้นานแล้วนะครับลุงแมวก็ลองกับตัว Xbox Ally X อันนี้เสียบนะครับไปที่ตัว ZTech นะออกแปลงจากพอร์ต Display นะครับ ยู เอส บี ซี เนี่ยต่อไปที่ตัวอะแดปเตอร์ของ ZTech แล้วก็ไปที่ตัวจอได้เลย ก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับผมเน้นความเรียบง่ายนะลุงแมวว่า Simple ที่สุดเนี่ยก็คือ Xbox Ally X นะครับแล้วก็เสียบกับตัวเอ่อ ZTech เนอะแล้วก็เสียบกับตัวจอได้แบบนี้ก็ง่ายนะไม่ต้องพกอะไรเยอะ เพราะว่ามันไม่ต้องมี power bank เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็อาจจะเล่นได้สักประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าก็เล่นเกมพกพาอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับส่วน Nintendo Switch เนี่ยก็อาจจะมีอุปกรณ์เยอะนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคนะ จอไม่สะท้อนนะครับ สู้แสงได้ดี อันนี้ลุงแมวลองอัดตอนเช้านะครับ ประมาณเก้าโมงสิบโมงนะ แบบว่าแดดไม่ได้แรงสุดๆเนอะแล้วก็อยู่อาจจะเรียกได้ว่ากึ่ง outdoor กึ่ง indoor นะ เรียกว่าแสงรำไรแล้วกันครับ ขนาดหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยก็เหมาะนะครับสำหรับการเล่นนอกบ้าน แล้วก็เป็นความบันเทิงส่วนบุคคลนะลุงแมวไม่รู้สึกว่ามีปัญหาในการเล่นเลยไม่รู้สึกว่ามันเล็กเกินไปหรืออะไรแบบนี้ เสียงก็ดังสะใจใช้ได้นะครับผมคือเปิดแค่ประมาณ ยี่สิบ เนี่ยก็ดังมากๆแล้วนะ แล้วก็แน่นอนว่าในความเป็นจริงเราเล่นนอกบ้านนะเล่นเอ่อนอกสถานที่เนี่ยก็เปิดดังก็ไม่ดีอยู่แล้ว เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ ถามว่าจะทำอีกไหมก็น่าสนใจอยู่นะ ถ้าอากาศยังดีอยู่แบบนี้ยังจินตนาการเลยนะครับว่าถ้าได้ไปแคมป์เอาตัวนี้ไปด้วยน่าจะฟินมากเลย